สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ปอนเต็นท์ปอนด์รถสวยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ เจ้าคันนี้เลยนะครับ Toyota Vios นะครับ 1.5 E Safety นะครับ ปี 2012 นะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนบอดี้นะครับ ก่อนเข้าชมนะครับ ทางเราก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ อันนี้มาเป็นแบบไฟฮาโลเจนนะครับ เป็นไฟไส้อยู่นะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ3ชั้นนะครับ จะเป็นตัว minor change ตัวสุดท้ายละนะครับ ก่อนเป็นโฉมนะครับ ตาโตต้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างนะครับ ภายในห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับโตต้านี่ดูง่ายมากนะครับ เริ่มจากฝากระโปรงเลยนะครับ นี่ครับตาโตต้านะครับ ฝาแท้นะครับ ตามอกนะครับ อยู่ครบนะครับ ไม่มีสีปีนนะครับ ติ๊กเกอร์ครบชัดเจนนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดนะครับคันนี้ รถ10 ปีนี่ถือว่า ดูแลดีมากนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมนะครับ ตัวหนังสือนะครับ คมชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับ ยังคมชัดอยู่เลยสันนะครับ นูนชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คด้านในนะครับ นี่เลยนะครับ เม็ดอาร์คด้านในนะครับ อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคานหน้ากันต่อเลยนะครับ คานหน้านะครับเม็ดอาร์คนี่นะครับ คมชัดนะครับ สีนะครับเราสังเกตง่ายๆเลยสีมันจะไม่เหมือนสีตัวบอดี้รถนะครับ สีมันจะออก ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยเงานะครับ จะออกด้านๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อนะครับ คานตั้งนะครับ นี่คานตั้ง วีออส นะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในต่อนะครับมีเม็ดอาร์คนะครับ คมชัดนะครับอยู่ครบหมด ด้านในนะครับน็อตยังไม่เคยถอดนะครับน็อตคานนะครับ สันนะครับสันคานนะครับนูนตรงสวยงามนะครับตัวหนังสือนะครับยังคมชัดนะครับตรงนี้ ไล่ดูข้างในต่อเลยนี่ครับตัวปลาปั๊มนะครับคมชัด เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลยนะครับ ต่อมานะครับแผงประตูนะครับ EOS นะครับจะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นหนังนะครับสีครีมสีเบจนะครับกระจกนะครับ ปรับไฟฟ้า4บานนะครับ อาจจะมีร่องรอยการลอกนิดนึงนะครับตัวหนังสือนะครับรถก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับก็มี บ้างนะครับหรือหล่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับ ของประตูบานหน้าต่อเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับคมชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูเม็ดอาร์คด้านข้างด้วยนะครับอยู่ครบนะครับตรงนี้จะด้านๆนะครับเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะครับน็อตประตูนะครับไม่มีร่องรอยการถอดการแกะนะครับทั้งบนและล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างประตูบานหลังต่อเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับคมชัดนะครับ เม็ดอาร์คนะครับคมชัดเจนนะครับ ดีไซน์ไฟท้ายนะครับคันนี้ครับจะเป็นแบบ minor change แล้วนะครับ minor change ก็คืออาจจะมีหยดน้ำตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวแรกนะครับที่ยังไม่ minor change นะครับก็คือจะเป็นไฟสีแดงเต็มนะครับตรงนี้ด้านท้ายนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะครับ มีตาโตต้าโครเมียมนะครับรุ่นนี้เป็นตัว E นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น E Safety นะครับ E Safety หมายความว่าจะต้องมีดิสเบรก4ล้อนะครับเดี๋ยวเรามาดู ที่ล้อกันต่อล้อหลังนะครับจะต้องมีดิสเบรกด้วยนะครับถ้า E Safety นะครับถ้า E ธรรมดาจะไม่มีดิสเบรกนะครับล้อหลังเดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างนะครับฝาโปร่งหลังต่อนะครับน็อตนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ ตาโตต้านะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับฝาโปร่งนะครับนี่ตาโตต้าอยู่นี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่เลยคมชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราเลาะด้านในให้ดูด้วยนะครับ ข้างในนะครับ สีเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการเคาะการแกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันต่อเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับสวยงามนะครับคมชัดเจนนะครับ ร่องนะครับร่องสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านในกันต่อเลยนะครับ สีเดิมนะครับ เดี๋ยวเราพาชมนะครับ โครงสร้างภายในกันต่อเลยนะครับ วีออส นะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ สันเดิมนะครับ ซีลนะครับจะออกขาวๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับ สันนูนมากนะครับ เหมือนเดิมหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยการเคาะนะครับ ซีลด้านท้ายนะครับ เดิมหมดนะครับ ไม่มีการจิ้มท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเปิดอีกฝั่งหนึ่งให้ดูด้วยนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ซีลเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ น้ำมันคันนี้นะครับ เติมได้ตั้งแต่ E20 ขึ้นไปนะครับโซฮอล์91โซฮอล์95 ได้หมดนะครับ E85 ยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ เราพาชมโครงสร้างนะครับ บานหลังอีกฝั่งหนึ่งกันต่อเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ อยู่ครบ เลาะด้านข้างให้ดูด้วยนะครับ ดูครบหมดนะครับน็อตฝาประตูท้ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บานหลังน็อตฝาประตูบานหลังอีกฝั่งนะครับน็อตเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ นี่เลยนะครับ ถึงมีร่องรอยการแกะนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ไม่ใช่ว่าประตูมีการชนโดนชนมานะครับ อาจจะมีการตั้งประตูก็ได้นะครับ ให้เราดูที่พวกรอยเม็ดอาร์คอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ายังอยู่ครบหรือเปล่านะครับเพจนะครับคันนี้นะครับ ผลิตเดือน กรกฎาคมนะครับ ปี12นะครับ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างบานท้ายกันต่อเลย เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ด้านข้างนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้นะครับลูกค้าอาจจะมีการ เปลี่ยนนะครับ ตั้งแต่ตอนออกจากศูนย์นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่มีเบาะหนังมากับรถ แต่ว่าภายในจะเป็นสีเบจนะครับ ตัว E ขึ้นไปนะครับ ต้องบอกก่อนเลยจะมีให้เลือกทั้งภายในสีเบจและสีดำนะครับE Safety นะครับ นี่ครับดูง่ายๆครับ พวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบคางหมูอย่างนี้นะครับ จะคล้ายๆตัว G นะครับ ออปชั่นนะครับก็คือวิทยุนะครับ เหมือนทั่วไปนะครับ MP3 นะครับมีที่เสียบอยู่ AUX ให้นะครับ แอร์นะครับ ปรับระดับได้ 4 ระดับนะครับ แล้วก็ความเย็นนะครับโหมดทั่วไปนะครับ เบาะหลังนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ มีร่องรอยการฉีกขาดนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราปะให้นะครับ เดี๋ยวเราแก้งานให้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ รถนะครับยังทำไม่เสร็จนะครับคันนี้เพิ่งเอาเข้ามานะครับ ก็เข้ามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้รีวิวนะครับ เจ้า วีออส คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทวนสเปคอีกรอบนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Toyota Vios นะครับ 1.5 E-Safety นะครับ E-Safety ก็คือจะมีดิสเบรก4ล้อนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบคางหมูแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัว Minor Change นะครับ ปี 2012 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาทดลองขับได้ที่เต็นท์ปอนด์รถสวยนะครับ อยู่คลอง4คลองหลวงนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ ก่อนจากทางเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ